นี่มาทำอะไร
มาถ่ายคลิปและถ่ายรูป
วันนี้พาใครมาด้วย
Molly
ไหน มาเลย ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  เออ
โอ้โหไม่น่าไหวแล้ว สั่นสั่นเหมือนอาบน้ำแบบหนาวอะ
ลองลอง ขอขอมือมันดิ นี่ บัวขอทำเออให้มันไปยืนตรงนั้นเออตรงกระเบื้องสี่เหลี่ยมนะ นั่งลง อืมรอ มานี่ ทำเสียงให้มันมองหน้าเธอ <laughs> โอเค เอ้ยโคตรเท่
อุ้ยหมามันเกิดมาจากอะไร
ยาก
จริง
ตลกฉันไม่ได้จะถ่ายหน้าฉันจะถ่ายมือเธอ
น้ำไม่ใช่เหรอ อุ้ยเดี๋ยว
อยู่นี่ เออ
มอลลี่ใช่ไหม
อืม
ถ่ายมอลลี่อยู่ที่จ้ะ
ขอดอกนี้หน่อยนะ
มอลลี่
เออเรียกนู้นไป อ่ะเอออย่างนั้นก็เออ
ในไอจี
โอเคสามดึง Molly มาใกล้ๆหน่อยนะ ฮะ ปิดคลิป
แล้วเจอกันใหม่ เออ ครั้งหน้านะคะ อ้าวพี่ฟัง